นี่มาติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจกันนะครับสถานการณ์รัสเซียกับยูเครนนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลังจากที่กองทัพยูเครนนั้นเริ่มปฏิบัติการรุกตอบโต้ใหญ่มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับหลังจากที่มีการจัดส่งกองทหารเนี่ยครับเข้าไปดำเนินการฝึกกับชาติสมาชิกนาโต้รวมถึงฝ่ายตะวันตกนั้นได้มีการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยครับให้กับทางด้านยูเครนอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นมีความคืบหน้าครับเมื่อทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของยูเครนนั้นให้สัมภาษณ์ว่ากองทัพยูเครนสามารถปลดปล่อยหมู่บ้านโรโบทีนจากการยึดครองของรัสเซียและรุกต่อไปทางด้านตะวันออกของหมู่บ้านดังกล่าวรวมทั้งทางด้านใต้ของหมู่บ้านมาลาต็อกมัสกาหมู่บ้านทั้งสองเนี่ยครับอยู่ในแคว้นซาปอริเซียซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แคว้นที่ทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยผนวกเข้าเป็นดินแดนของรัสเซียตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับแต่แม้ว่าไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั้งหมดของแคว้นเหล่านี้เอาไว้ได้ก็ตาม ความคืบหน้านั้นเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเดินหน้าอย่างจำกัดโดยเฉพาะในแนวรบทางภาคใต้แต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนั้นเนี่ยครับแนวรบของสองหมู่บ้านนี้ก็คือโรโบทีนและก็มาลาต็อกมัสกานั้นเนี่ยครับเป็นแนวรบที่ก่อนหน้านี้ทางฝากฝั่งของนาโต้นั้นเนี่ยพยายามที่จะวางแผนให้ยูเครนนั้นเนี่ยรุกคืบในทางใต้เพื่อที่จะตัดเส้นทางในการส่งเสบียงเนี่ยครับจากด้านไครเมียแล้วก็ทางด้านทะเลอาชอฟเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ใหญ่ของยูเครนนั่นเองนะครับ ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญตะวันตกบอกว่าการชิงหมู่บ้านโรโบทีนคือได้เป็นหลักฐานยืนยันว่ากองทัพยูเครนสามารถฟันฝ่าแนวต้านของรัสเซียและกำลังรุกคืบมุ่งหน้าสู่ทะเลดำถึงแม้หลายฝ่ายอย่างสถาบันเพื่อการศึกษาสงครามของสหรัฐอเมริกาออกมาระบุนะครับว่ารัสเซียเองนั้นยังคงมีอาวุธความพยายามและกำลังพลมากมายในการที่จะรักษาแนวต้านซึ่งยูเครนนั้นจะต้องพยายามเจาะทะลวงต่อไป นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับการยึดหมู่บ้านหลายแห่งทางภาคใต้คืนมานั้นเนี่ยทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยูเครนก็บอกว่ากองทัพยูเครนยังพยายามรุกทางภาคตะวันออกของประเทศนั่นคือในพื้นที่ทางด้านใต้ของเมืองบักมุดซึ่งรัสเซียเข้าควบคุมตั้งแต่เดือนพฤษภาคมโดยล่าสุดนั้นเนี่ยมีความคืบหน้าว่าพวกเขาสามารถยึดพื้นที่กลับมาได้ราวหนึ่งตารางกิโลเมตรระหว่างการสู้รบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ในขณะที่ทางด้านเจ้าหน้าที่ยูเครนก็ประเมินนะครับว่าวันนี้รัสเซียยังมีการจัดส่งทหารเพิ่มเติมราว หนึ่งพัน นายไปยังแนวรบทางตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่หน่วยข่าวกรองของอังกฤษระบุรัสเซียอาจพยายามกดดันให้กองทัพยูเครนต้องโยกย้ายกำลังเพื่อเสริมที่มั่นของตัวเองในคาคีฟ นอกจากนั้นทั้งสองฝ่ายยังมีการระดมเรื่องของการโจมตีทางอากาศนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการใช้โดรนก็มีการโจมตีกันอย่างต่อเนื่องในอีกด้านหนึ่งนั้นรัฐมนตรีกลาโหมอย่างโอเล็กซี่เรดนิคอฟซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนนั้นได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาทุจริตครั้งใหม่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อเครื่องแบบทหารสำหรับการสู้รบช่วงฤดูหนาวบอกว่าราคานั้นสูงเกินผิดปกติ สื่อหลายแห่งของยูเครนนั้นรายงานนะครับว่ากระทรวงกลาโหมเซ็นสัญญากับบริษัทของตุรกีแห่งหนึ่งจัดหาเครื่องแบบสำหรับการใช้สู้รบช่วงฤดูหนาวแต่หลังจากสัญญานั้นเนี่ยครับอย่างหลังจากที่มีการเซ็นสัญญาราคากลับพุ่งขึ้นถึงสามเท่าตัวและสูงกว่าราคาขายทั่วไปในตุรกีมากนะครับซึ่งยูเครนก็สื่อยูเครนระบุนะครับว่าพวกเจ้าของบริษัทตุรกีที่ทำสัญญากับกระทรวงกลาโหมยูเครนครั้งนี้ก็คือทางด้านโอเล็กซานคัสไซหลานของเกนเนดีคัสไซสมาชิกพรรคเดียวกับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั่นเองนะครับในขณะที่ทางด้านในส่วนของโอเล็กซี่เรดนิคอฟนั้นก็ประณามข้อกล่าวหาเหล่านี้บอกไม่เป็นความจริงและยืนยันว่าราคาที่จ่ายเป็นราคาเดียวกับที่ปรากฏในโฆษณารวมทั้งการที่กระทรวงนั้นปฏิบัติตามกฎหมายจัดซื้อสาธารณะและจัดซื้อผ่านกระบวนการการประมูลเท่านั้นครับ
สำหรับการโจมตีทางอากาศนะคะกองทัพรัสเซียได้ยิงอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนของยูเครนจำนวนสามลำค่ะในช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เนื่องจากว่าโดรนทั้งสามลำนะคะได้รุกล้ำเข้ามาในน่านฟ้ารัสเซียบริเวณแคว้นจูลาและแคว้นโบกาลอสทางตอนใต้ของประเทศแต่เบื้องต้นค่ะไม่ได้มีรายงานความเสียหายในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลายแคว้นในรัสเซียแล้วก็กรุงมอสโกยูเครนเมืองหลวงของประเทศเผชิญการโจมตีด้วยโดรนจากยูเครนต่อเนื่องนะคะซึ่งจากการโจมตีดังกล่าวก็สอดคล้องกับคำพูดของเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนแหละค่ะที่ได้พูดเอาไว้เมื่อเดือนที่ผ่านมาว่าในไม่ช้าสงครามจะกลับเข้าสู่ดินแดนรัสเซียไปยังศูนย์กลางของประเทศและฐานทัพของพวกเขาและนี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นอย่างธรรมชาติและยุติธรรมที่สุดทั้งนี้การโจมตีอย่างต่อเนื่องจากยูเครนเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้สามสนามบินหลักในกรุงมอสโกต้องหยุดบินชั่วคราวกระทรวงกลาโหมยังรายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าเครื่องบินขับไล่ไอพ่นของรัสเซียสองลำได้จับสัญญาณรบกวนโดรนสอดแนมของสหรัฐที่กำลังมุ่งหน้าสู่ทะเลดำได้ค่ะ
ครับในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนนั้นยืนกรานว่ายูเครนเตรียมพร้อมสำหรับทำสงครามลากยาวกับรัสเซีย แต่เมื่อทางด้านในส่วนของนาตาเลีย โมเซซุกส์บอกถามเนี่ยครับว่ามีโอกาสที่ความขัดแย้งนั้นจะเคลื่อนเข้าสู่ดินแดนของรัสเซียหรือไม่ผู้นำยูเครนตอบว่ามันก่อความเสี่ยงใหญ่หลวงที่เรานั้นจะถูกทิ้งเอาไว้เพียงลำพังที่ผ่านมานั้นยูเครนยืนกรานมาโดยตลอดนะครับว่าเล็งเป้าโจมตีเฉพาะเป้าหมายด้านการทหารในแคว้นต่างๆที่พวกเขากล่าวอ้างว่ามีอธิปไตยเหนือดินแดนเท่านั้นอย่างเช่นแหลมไครเมียและไม่เคยมีการดำเนินการโจมตีใดๆเข้าไปในพื้นที่ดินแดนของรัสเซียท่าทีที่ขัดแย้งกับเหตุโจมตีอย่างต่อเนื่องเล่นงานแคว้นต่างๆตามแนวชายแดนเช่นเดียวกับโดรนกามิกาเซ่โจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียซึ่งทางรัสเซียก็กล่าวโทษว่าเป็นฝีมือของกองกำลังยูเครน บทบาทของยูเครนในการส่งโดรนโจมตีรัสเซียเนี่ยครับตอนนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็พบเนี่ยครับว่าทางด้านตะวันตกเองนั้นก็ได้มีการมอบข่าวกรองข่าวกรองต่างๆให้กับบรรดานักวางแผนของยูเครนแล้วก็บอกว่ารัสเซียนั้นไม่อาจปิดจุดอ่อนดินแดนอันกว้างใหญ่ไพศาลของตัวเองได้ทั้งหมดก็เป็นโอกาสที่ทางด้านยูเครนนั้นสามารถที่จะโจมตีได้ ในขณะที่สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้ครับสิ่งที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก็บอกว่าตอนนี้ก็วิตกกังวลนะครับว่าตะวันตกนั้นจะโดดเดี่ยวยูเครนหากว่ายูเครนนั้นยังคงที่จะโจมตีเข้าไปลึกในดินแดนของรัสเซียนะครับเพราะว่าที่ผ่านมานั้นตะวันตกมักจะมีการห้ามปรามไม่ให้ยูเครนนั้นเนี่ยครับใช้อาวุธที่ได้รับจากตะวันตกโจมตีเข้าไปในดินแดนของรัสเซียให้ใช้โจมตีเฉพาะพื้นที่ที่รัสเซียนั้นยึดครองพื้นที่ยูเครนเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เองเซเลนสกี้นั้นก็บอกว่ารู้สึกกังวลเช่นเดียวกันว่าถ้าเกิดสงครามในระยะยาวก็จะทำให้ยูเครนนั้นถูกทอดทิ้งถูกโดดเดี่ยวให้สู้เพียงลำพังครับ
ส่วนของความช่วยเหลือทางการเงินนะคะรัฐบาลเกาหลีใต้ได้ประกาศอนุมัติความช่วยเหลือทางการเงินให้กับยูเครนรวม ห้าแสนสองหมื่น ล้านวอนหรือ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทค่ะสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเพิ่มขึ้นจากความช่วยเหลือที่ให้ในปีนี้ถึง แปด เท่าตัวเลยค่ะแผนงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของเกาหลีใต้ระบุว่าจะมีแพ็กเกจช่วยเหลือยูเครนโดยจะแบ่งออกเป็นงบประมาณฟื้นฟูบ้านเมือง หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านวอนโดยความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม สองแสนหกหมื่น ล้านวอนและความช่วยเหลือที่ผ่านองค์กรระหว่างประเทศอื่นๆอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านวอน ประธานาธิบดียุนซุกยอนแห่งเกาหลีใต้ประกาศเอาไว้เมื่อเดือนกรกฎาคมค่ะว่าเกาหลีใต้เตรียมที่จะส่งยุทโธปกรณ์จำนวนมากให้กับยูเครนในปีนี้แต่ยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียด ผู้นำเกาหลีใต้ยังประกาศเพิ่มวงเงินช่วยเหลือด้านการพัฒนาที่รัฐบาลเกาหลีใต้มอบให้กับภูมิภาคที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ซึ่งรวมไปถึงเอเชียแปซิฟิกและแอฟริกาโดยจะเพิ่มจาก หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านวอนเป็น สอง ล้านล้านวอน กระทรวงเศรษฐกิจและการคลังแห่งเกาหลีใต้แถลงค่ะว่าการเพิ่มเงินช่วยเหลือแก่ต่างชาติจะเป็นหนึ่งในความพยายามของรัฐบาลที่จะช่วยให้ภาคธุรกิจเกาหลีใต้สามารถเติบโตในต่างแดนและเพื่อปกป้องผลประโยชน์ต่างๆของเกาหลีใต้เช่นในเรื่องของห่วงโซ่อุปทานทั้งยังแสดงให้เห็นด้วยค่ะว่าเกาหลีใต้เป็นชาติที่มีบทบาทสำคัญและมีความรับผิดชอบต่อประชาคมโลก
ครับในขณะที่ข่าวกรองกลาโหมของอังกฤษนั้นออกประเมินออกมาประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าการฝึกซ้อมเชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียกับเบลารุสที่มีชื่อว่าซาปัส ยี่สิบสาม ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนกันยายนนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะถูกยกเลิกเนื่องจากรัสเซียนั้นมีจำนวนทหารและยุทโธปกรณ์เหลือน้อยอยู่เกินไปนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ข่าวกรองกลาโหมของอังกฤษนั้นออกมาบอกว่ารัสเซียนั้นมีอาวุธเหลือน้อยจริงๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับฝั่งของข่าวกรองอังกฤษก็ออกมาบอกแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งว่าทหารรัสเซียนั้นเสียชีวิตจำนวนมากยุทโธปกรณ์นั้นเริ่มที่จะขาดแคลนแต่ปรากฏว่าผ่านไปเนี่ยครับตอนนี้ปีครึ่งแล้วนะครับรัสเซียนั้นยังคงที่จะเดินหน้าในการรุกคืบในพื้นที่ต่างๆของยูเครนได้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ข่าวกรองของอังกฤษยังวิเคราะห์ว่าปฏิบัติการของกองทัพรัสเซียในยูเครนไร้ประสิทธิภาพเป็นเครื่องตอกย้ำว่าการฝึกซ้อมรบเชิงยุทธศาสตร์หลายๆครั้งของรัสเซียแทบไม่มีประโยชน์ในสถานการณ์การสู้รบจริงสำหรับการฝึกซ้อมเชิงยุทธศาสตร์ซาปาส ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นภาษารัสเซียที่แปลว่าตะวันตกเป็นการซ้อมรบที่จัดขึ้นตามแนวชายแดนตะวันตกของรัสเซียในด้านที่ติดกับเบลารุสและเป็นกิจกรรมทางทหารขนาดใหญ่ตามวงรอบประจำปีของรัสเซีย การซ้อมรบซาปาสระหว่างรัสเซียกับเบลารุสเป็นการฝึกซ้อมประจำปีช่วงเดือนกันยายนที่เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีทหารเข้าร่วมมากถึง สองแสน นายด้วยกันซึ่งก็ทำให้หน่วยข่าวกรองของสหรัฐมั่นใจว่ารัสเซียนั้นจะเปิดฉากปฏิบัติการรุกรานยูเครนอย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัสเซียต้องลดขนาดการจัดการแสดงแสนยานุภาพทางทหารโดยก่อนหน้านี้พิธีสวนสนามในงานเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะหรือว่ากองทัพนาซีเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่สองที่กรุงมอสโกเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมนั้นพบว่ามีรถถัง ที สามสิบสี่ ยุคสหภาพโซเวียตที่เข้าร่วมงานเพียงคันเดียวขณะที่ปีก่อนๆนั้นมีรถถังเข้าร่วมขบวนหลายสิบคันในขณะที่ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมยูเครนเปิดเผยนะครับว่าทหารยูเครนนั้นเนี่ยก็มีการเดินหน้าในการที่จะบุกยึดพื้นที่ต่างๆเนี่ยครับกลับคืนเข้ามานี่ก็ต้องรอดูนะครับว่าตกลงแล้วในเดือนกันยายนนั้นจะเป็นไปอย่างที่ข่าวกรองของทางด้านอังกฤษบอกหรือไม่ว่ารัสเซียนั้นจะยุติการซ้อมรบซาปาสกับทางด้านในส่วนของเบลารุสครับ
เดี๋ยวจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่ ยี่สิบ แห่งหรือว่า จี ยี่สิบ นะคะที่อินเดียค่ะมีการประชุมช่วงระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ กันยายนในส่วนของรัสเซียค่ะเซอร์เกย์ ลาฟรอฟจะเป็นผู้แทนของปูตินนะคะเข้าร่วมการประชุมที่อินเดียค่ะโดยการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะคะแม้ว่ารัฐบาลอินเดียไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเหตุผลของผู้นำรัสเซียแต่เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าปูตินมีสถานะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอ ซี ซี ฐานเป็นอาชญากรสงครามในยูเครนจากการบังคับอพยพเด็กชาวยูเครนจำนวนมากและหมายจับของ ไอ ซี ซี ส่งผลให้ผู้นำรัสเซียไม่เข้าร่วมการประชุมผู้นำอย่างบริกส์ที่แอฟริกาใต้จัดขึ้นบ่ายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำเนียบของรัสเซียเองประณาม ไอ ซี ซี แล้วก็ยืนกรานว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไร้สาระและเป็นเรื่องการเมืองอินเดียเป็นหนึ่งในประเทศขนาดใหญ่เพียงไม่กี่แห่งนะคะที่ไม่เคยประณามรัสเซียจากกรณีสงครามในยูเครนขณะที่ปูตินเองก็เคยเดินทางไปกรุงนิวเดลีครั้งล่าสุดคือเดือนธันวาคมปี หกสี่ ค่ะโดยมีการลงนามข้อตกลงด้านการลงทุนเพื่อยกระดับมูลค่าการค้าทวิภาคีให้เป็น สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และการขยายกรอบความร่วมมือระดับทวิภาคีทางการทหารเทคโนโลยีต่างๆต่อไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ปัจจุบันกองทัพอินเดียใช้อาวุธของรัสเซียมากที่สุดค่ะ
ครับทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับในแวดวงด้านการศึกษาของรัสเซียกันบ้างล่าสุดนั้นเนี่ยมีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยครับได้หันหน้าเข้าสู่จีนเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับโดยมีการสั่งให้ เด็กรัสเซียนั้นเนี่ยหันมาเรียนภาษาจีนแมนดารินในระดับหลักสูตรมหาวิทยาลัยสี่ปีนะครับเพื่อที่จะใช้ในด้านการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์นะครับแต่ก็บอกว่ามีส่วนหนึ่งนั้นก็คัดค้านการกระทำดังกล่าวของทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินทางด้านอันเดรเฟอร์เชนโกที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของรัสเซียซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาและเทคโนโลยีรัสเซียกล่าวโดยมีใจความว่าจะไม่มีความรุนแรงของพวกเราจะหว่านล้อมแต่ในเวลาเดียวกันนั้นเราจะมุ่งหน้าสู่แนวทางนี้หากพวกเราต้องการที่จะสามารถแข่งขันโดยเขากล่าวเนี่ยครับบอกว่าเวลานี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็มีการบรรจุภาษา แมนดารินเข้าไปในหลักสูตรของมหาวิทยาลัยต่างๆในรัสเซียนะครับ ฟาเชนโกชี้ว่าหนทางนี้จะช่วยให้บรรดานักศึกษาของรัสเซียนั้นสามารถเข้าสู่ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์มากขึ้นโดยชี้ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงานวิจัยวิทยาศาสตร์โลกนั้นปัจจุบันถูกตีพิมพ์เป็นภาษาจีนในขณะที่นักศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆนั้นเนี่ยครับก็มีการออกมาต่อต้านส่วนหนึ่งนั้นก็มองว่าเรื่องของการตีพิมพ์วารสารวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนั้นส่วนใหญ่ก็ยังคงใช้ภาษาอังกฤษดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลนั้นไม่ควรที่จะมาบังคับให้ใช้ภาษาจีนในการที่จะอ่านเขียนเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัย บรรดานักศึกษารัสเซียประจำสถาบันศึกษาฟิสิกส์และเทคโนโลยีแห่งมอสโกนั้นเนี่ยครับก็ออกมาตอบโต้เนี่ยครับบอกว่าระหว่างความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์รัสเซียและนักวิทยาศาสตร์จีนนั้นเนี่ยปัจจุบันก็ยังไม่ถึงระดับที่จะทำให้การศึกษาภาษาจีนนั้นมีความสำคัญมากไปกว่านี้นะครับดังนั้นนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะครับที่ให้เห็นชัดเจนว่าวันนี้รัสเซียนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กับจีนเนี่ยเรียกว่าใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นในขณะที่มีการบังคับหลักสูตรเนี่ยการเรียนในมหาวิทยาลัยสี่ปีนั้นต้องเรียนภาษาจีนแมนดารินนะครับต่อไปนั้นเนี่ยการสื่อสารระหว่างนักวิทยาศาสตร์จีนนักวิทยาศาสตร์ของรัสเซียนั้นก็อาจจะทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับในการใช้ภาษาจีนเป็นสื่อกลางครับ
ส่วนการเสียชีวิตของปริโกซินนะคะทางวักเนอร์เองก็เปิดเผยค่ะว่าได้ทำการฝังศพปริโกซินเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฝ่ายสื่อของบริษัททหารรับจ้างวักเนอร์กรุ๊ปของรัสเซียได้เปิดเผยแถลงการสั้นๆค่ะระบุว่าร่างของเยฟสกินีปริโกซินอดีตผู้ก่อตั้งของพวกเขาเองได้รับการกลบฝังในพิธีศพอย่างเป็นส่วนตัวที่นครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กวักเนอร์เปิดเผยค่ะว่าพิธีศพดังกล่าวจัดขึ้นแบบปิดนะคะและผู้ที่ต้องการบอกลาทุกคนสามารถไปเยี่ยมเยียนหลุมศพของปริโกซินได้ที่สุสานโปโลคอฟสโจกเยในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กค่ะพิธีศพของปริโกซินจัดขึ้นในเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะคะโดยจัดแบบปิดตามความปรารถนาของญาติของเขาเอง เอ็ม เอส เค วัน บอกอีกค่ะว่าร่างของปริโกซินถูกฝังเคียงข้างกับหลุมศพของผู้เป็นบิดา และทางการรัสเซียก็ออกมายืนยันนะคะว่าปริโกซินถือว่าเป็นหนึ่งในสิบผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์เครื่องบินเล็กตกเหนือน่านฟ้าของกรุงมอสโกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมาหลังจากที่ได้รับผลตรวจสอบด้านพันธุกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เหตุเครื่องบินตกดังกล่าวค่ะทำให้เกิดการคาดการณ์ไปต่างๆนานานะคะผู้สังเกตการณ์หลายคนบอกทั้งในและก็นอกรัสเซียเชื่อว่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุบางคนเนี่ยนะคะถึงขั้นกล่าวโทษรัฐบาลรัสเซียว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเพื่อให้ลงโทษนายปริโกซินที่ก่อกบฏเดือนมิถุนายนอย่างไรก็ตามรัฐบาลของรัสเซียออกมาปฏิเสธเรื่องนี้ค่ะ พิธีศพของนายวาเลรีเชคาลอฟรองหัวหน้าระดับสูงของบริษัทวักเนอร์ซึ่งก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ด้วยได้จัดขึ้นที่สุสานเซเวโนเยนะคะในนครเซนต์ปีเตอร์เบิร์กและเชื่อกันว่าชายวัย สี่สิบหก ปีผู้นี้ที่คอยดูแลด้านผลประโยชน์ทางธุรกิจของบริษัทที่ไม่เกี่ยวข้องกับด้านทหารค่ะ ก่อนหน้านี้เองโฆษกรัฐบาลของรัสเซียยืนยันค่ะว่าปูตินจะไม่ไปร่วมพิธีศพของปริโกซินค่ะ
ครับก็คือตอนนี้เนี่ยครับพิธีศพของคนสำคัญสำคัญวักเนอร์นั้นเนี่ยได้ทำพิธีเนี่ยฝังร่างไปเป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ทีนี้ก็เกิดคำถามครับคุณผู้ชมครับว่าหลังจากที่ปริโกซินนั้นเสียชีวิตแล้วก็มือขวาคนสำคัญคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับก็เสียชีวิตไปหมดแล้วและวักเนอร์เนี่ยอนาคตจะเป็นอย่างไรใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำแทนปริโกซินนะครับรวมถึงดมิทรีอุตกินนะครับที่เสียชีวิตไปเรื่องนี้เนี่ยครับก็มีประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเขาบอกว่านักวิเคราะห์นั้นแบ่งกลุ่มของวักเนอร์ออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มวักเนอร์ที่อยู่ในรัสเซียและกลุ่มวักเนอร์ที่อยู่ในแอฟริกาสำหรับกลุ่มวักเนอร์ที่อยู่ในรัสเซียนั้นนักวิเคราะห์มองว่าอาจไม่มีอนาคตต่อไปเนื่องจากว่าท่าทีของบุคคลในรัฐบาลรัสเซีย
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเนี่ยทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียนั้นก็ออกมาบอกเนี่ยครับว่าปฏิเสธการมีอยู่ของกลุ่มวักเนอร์โดยยืนยันว่ากองทหารรับจ้างวักเนอร์นั้นเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มทหารที่ผิดกฎหมายคือถามว่ารัสเซียมีทหารรับจ้างได้ไหมมีทหารรับจ้างได้แต่ว่าทหารรับจ้างนั้นเนี่ยจะต้องเนี่ยนะครับทำสัญญากับทางด้านกองทัพรัสเซียเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมานั้นกองทัพวักเนอร์นั้นไม่ได้เซ็นสัญญากับทางด้านกองทัพรัสเซียทางด้านอเล็กซานเดอร์โบรอไดสมาชิกรัฐสภารัสเซียก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่ากลุ่มวักเนอร์นั้นอาจจะไม่สามารถคงอยู่ต่อไปในรัสเซียได้แต่ถ้ากลุ่มวักเนอร์นั้นยังต้องการอยู่ในรัสเซียสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปนั่นก็คือสภาพองค์กรครับจะต้องเป็นองค์กรทหารรับจ้างที่เซ็นสัญญาตรงกับทางด้านกองทัพรัสเซียเช่นเดียวกับกองกำลังของเชเชนที่มีรามรามซานคาดิยอฟนั้นเนี่ยครับเป็นผู้ที่ดูแลอยู่ส่วนวักเนอร์อีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็คือกลุ่มที่สองในแอฟริกาศาสตราจารย์ไมเคิลคลาร์กผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงของอังกฤษนั้นออกมาระบุระบุแบบนี้ครับบอกว่ากลุ่มวักเนอร์กลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญต่อการพิทักษ์ผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจของรัสเซียในแอฟริกาดังนั้นกลุ่มนี้เนี่ยจะไม่ถูกปฏิเสธการมีอยู่อย่างไรก็ดีศาสตราจารย์ไมเคิลคลาร์กมองว่าผู้นำรัสเซียจะมีการแต่งตั้งหัวหน้ากลุ่มวักเนอร์คนใหม่ไปดูแลกิจกรรมต่างๆในแอฟริกา และก็มองกันว่าคนที่จะมาแทนที่เยฟกินีปรีโกซินก็คือทางด้านพลเอกอังเรอาเวเรียนอฟหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทางการทหารรัสเซียหน่วยที่ สองเก้าหนึ่งห้าห้า ซึ่งมีหน้าที่ลอบสังหารชาวต่างชาติและทำกิจกรรมอื่นๆที่มุ่งทำลายเสถียรภาพของประเทศในยุโรปโดยในการประชุม summit รัสเซียแอฟริกาครั้งที่สองเมื่อเดือนที่ผ่านมานั้นพลเอกอังเรคาเวเรียนอฟก็เข้าร่วมประชุมหารือกับผู้นำชาติแอฟริกาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลรัสเซีย ทางด้านศาสตราจารย์ไมเคิลคลาร์กนั้นประเมินนะครับว่าพลเอกที่เป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองรายนี้จะเข้ามาควบคุมกลุ่มวักเนอร์และอาจเปลี่ยนชื่อกลุ่มก่อนจะควบคุมและควบรวมเป็นส่วนหนึ่งของสำนักงานข่าวกรองของกองทัพรัสเซียหรือว่า จี อาร์ ยู อย่างไรก็ดีหลายฝ่ายประเมินว่าการแทนที่ผู้นำกลุ่มวักเนอร์ด้วยคนของรัฐบาลนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายมากนักนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับว่าหลังจากนี้วักเนอร์นั้นจะมีบทบาทอย่างไรต่อไป